สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะในตอนนี้นะคะซีซั่น2หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนั้นนะคะกำลังแบบสนุกแล้วก็มันมากๆเลยนะคะ เนื้อหามีความเข้มข้นมากๆ แต่ก็พยายามจะแทรกฉากแล้วก็บทพูดที่มีอารมณ์ขันให้คนดูนะคะ ได้คลายเครียดกันบ้างค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะโอ้โหในซีซั่นที่ 2 นี้เผยให้เห็นอีกด้านหนึ่งของจักรพรรดิชิ่งอย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ ในฤดูกาลแรกนะคะ หลายๆท่านคงจะจำได้ว่าเราคงจะรู้สึกว่าโอ้โหจักรพรรดิหนานชิ่งนะคะจักรพรรดิชิ่งเนี่ยเป็นจักรพรรดิที่โคตรจะฉลาดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าพอมาฤดูกาลที่2เนี่ยกลับไม่มีภาพของความที่แสดงให้เห็นว่าเขานั้นเป็นตัวร้ายที่มีกลอุบายแล้วก็ใช้กลทุกอย่างเลยนะคะ ใช้เล่ห์เพทุบายอะไรก็ตาม ซึ่งอยู่ในแผนของเขาเนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่จะให้บรรลุนะคะในจุดที่เขา วางเป้าหมายเอาไว้นั่นเองนะคะ อย่างในช่วงที่จบในซีซั่นแรกเนี่ยคนที่ดูละครนะคะ สมมติว่าไม่มีพื้นฐานทางนวนิยายมาเลยเนี่ยทุกคนที่ดูละครอย่างเดียวก็น่าจะคิดว่าองค์ชายรองนั่นแหละก็คือตัวร้ายนะคะ ส่วนในฤดูกาลที่ 2 นั้นนะคะ พวกเรากลับได้ค้นพบนะคะว่าไอ้คนเลวตัวจริงเนี่ยก็คือรัชทายาทต่างหากค่ะ รายละเอียดเหล่านี้นะคะ บอกเป็นในๆอยู่แล้วค่ะว่าจักรพรรดิชิ่งนั้นนะคะ ชอบแล้วก็พอใจองค์รัชทายาทนั้นมาก ตั้งแต่เริ่มจนจบเรื่องเลยนะคะ และเขานั้นนะคะก็ไม่มีความตั้งใจที่จะมอบบัลลังก์ของเขาให้กับใครอื่น นอกจากรัชทายาทลูกชายของเขาคนนี้ก็คือหลี่เฉิงเฉียนนั่นเองนะคะ เรานะคะได้เห็นถึงไอ้บทบาทตรงนี้จากจักรพรรดิชิ่งในซีซั่นที่ 2 ชัดเจนเลยนะคะ จากตอนนี้หวานดูจากตอนที่ 1 มาจนถึงตอนที่ 15 นะคะอันหนึ่งค่ะคำเตือนของจักรพรรดิชิ่งนะคะ ในราชสำนักนั้นฟ้านเสียนต้องการที่จะยืมมีดนะคะก็คือ ใช้ผู้ตรวจการก็คือคุณไล่หมิงเฉินนั้นนะคะ มาสอบสวนองค์ชายรองค่ะ หลายคนในราชสำนักก็ยังคงเงียบกริบนะคะ ไม่มีใครต้องการจะไปร่วมกับฟ้านเสียน แม้แต่นะคะนายพลใหญ่อย่างท่าน ฉินเย่เองก็ไม่อยากจะร่วม แล้วก็นายกรัฐมนตรีอย่างว่าที่พ่อตานะคะ หลินรั่วฝูเองก็แซงทำเป็นหูหนวกเป็นใบ้ไปเลย ในขณะที่ฟ้านเสียนพูดถึงเรื่องนี้นะคะ ยกเว้นท่านไล่หมิงเฉิงคนเดียวเท่านั้นค่ะที่ออกมานะคะขานรับไอ้เรื่องนี้จากฟ้านเสียนไปค่ะ แล้วในเวลานี้เองนะคะ เหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่ของฝ่ายตรวจการของฝ่ายอัยการบางคนก็กระโดดออกไปเติมเชื้อไฟนะคะ โดยที่คนเหล่านี้ก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของรัชทายาทนั่นเองค่ะ เพราะว่ารัชทายาทนั้นเหมือนกับแบบต้องการจะช่วยฟ้านเสียนเต็มที่ แต่ไม่ใช่ว่าช่วยด้วยความเสน่หานะคะ ช่วยเพราะว่าต้องการจะเอาองค์ชายรองนี่แหละลงให้ได้คือโค่นองค์ชายรองค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะ จุดที่คนอื่นเข้าใจกันนะคะก็มันก็ไม่ใช่แผนการของรัชทายาทเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่ว่าเป็นส่วนใหญ่แล้วเป็น list รายชื่อของผู้ใต้บังคับบัญชาของรัชทายาทซึ่งออกมาช่วยกันเติมเชื้อไฟให้กับสิ่งที่ฟ้านเสียนออกไปร้องเรียนนะคะทีนี้ค่ะการที่จัดการคนพวกนี้นะคะให้ออกมาได้อย่างราบรื่นในราชสำนักเนี่ยก็ต้องขอบคุณว่าที่พ่อตาของฟ้านเสียนนะคะเพราะนี่เป็นการเปิดโอกาสให้ค่ะเปิดโอกาสอย่างฟรีๆไม่มีการห้ามเลยในส่วนของราชสำนักนะคะในส่วนของท้องพระโรงแห่งนี้ค่ะก็คือท่านพ่อตาหลินนั่นแหละนะคะเป็นผู้ที่ปล่อยโล่งทางสะดวก ให้ทางด้านคนของรัชทายาทนั้นได้ออกมานะคะแบบเป่าประกาศแล้วก็ช่วยฟ้านเสียนณจุดนี้ส่วนเฉินพิงพิงนั้นรู้เรื่องนี้ค่ะแล้วจักรพรรดิชิ่งเองก็รู้เช่นกันว่ารัชทายาทนั้นนะคะสนับสนุนฟ้านเสียนอย่างแน่นอนค่ะพอถึงนะคะจุดนี้ปุ๊บจักรพรรดิชิ่งก็เลยเรียกนะคะเรียกรัชทายาทหลี่เฉิงเฉียนเนี่ยเข้าไปพบเป็นการส่วนตัวเลยแล้วก็มีการสั่งสอนเขานะคะฉากนี้หวานได้เล่าไปแล้วเนาะสั่งสอนโดยการใช้เท้าเลยนะคะเพื่อนๆไม่ได้ train มากับมือค่ะ train มากับเท้าเลยนะคะทีนี้ทางด้านของวิธีการสอนของจักรพรรดิชิ่งเนี่ยก็ไม่ได้สอนแบบตรงไปตรงมานะคะแต่พยายามจะถามถึงความนึกคิดนะคะของรัชทายาทว่า จะคือคิดอย่างไรกับฟ้านเสียนนะคะแล้วก็พอตัวเองคือตัวของรัชทายาทบอกมานะคะว่า ช่วยยังไงอะไรเงี้ยรับว่าจริงเป็นคนของเขานะคะทางด้านขององค์จักรพรรดิก็เลยต้องไปเอาแบบเก้าอี้แล้วก็ทำให้มันหักขาหนึ่งเนี่ยมาให้รัชทายาทนั่งนั่นเองค่ะพอณจุดนี้นะคะทางด้านรัชทายาทไปนั่งแล้วตอนแรกก็ <laughs> คือสามขามันก็ไม่มีความสำคัญอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโดนพระถีบเบาๆของฮ่องเต้ผู้เป็นพ่อไปก็ทำให้ตัวเองก็ล้มหงายท้องเลยนะคะ แบบจะทำอะไรก็อย่าออกหน้าชัดเจนเกินไปเพราะว่ามันต้องสร้างสมดุลไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถจะบริหารได้อย่างมั่นคงนั่นเองนะคะแต่ด้วยความที่กลัวว่าลูกคนนี้ก็ยังจะไม่เข้าใจค่ะ <laughs> ก็เลยบอกว่าเจ้าไปหาแม่ของเจ้าไปหาฮองเฮาเพื่อไปหาคำตอบเพิ่มเติมนะคะซึ่งณจุดนี้เราจะได้เห็นได้ว่านี่แหละมันเป็นความเอาใจใส่นะคะเอาใจใส่ของจักรพรรดิชิงซึ่งมีต่อลูกชายคนนี้ของเขาเป็นอย่างมากเลยแม้ว่าในภายนอกนั้นเขามักจะทำแบบเหมือนองุ่นเปรี้ยวอ่ะเหมือนกับว่าไม่พอใจสิ่งที่รัชทายาทนั้นทำอยู่บ่อยๆนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขานั้นก็คือแบบรักลูกชายคนนี้แหละมีความชอบอยู่ในใจที่สุดเลยแล้วก็ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนตำแหน่งรัชทายาทเป็นให้คนอื่นเลยนะคะก็มีแต่รัชทายาทนี่แหละที่คิดไปเองนะคะคนที่น่าสงสารมากๆก็คือองค์ชายรองนั่นแหละค่ะหลี่เฉิงเจ๋อนะคะเพราะว่าจักรพรรดิชิงนั้นจงใจสุดๆเลยที่จะตั้งหมากตัวนี้องค์ชายรองมาเพื่อที่จะทำให้รัชทายาทนั้นมีความเหี้ยมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะมาที่คำใบ้ของฮองเฮากันบ้างค่ะหากจักรพรรดิชิงนะคะเพียงบอกเป็นในๆว่าเขานั้นแบบชอบรัชทายาทอะไรแบบเนี้ยฮองเฮาก็ได้ทรงชี้แจงโดยตรงนะคะนางก็บอกกับรัชทายาทผู้เป็นลูกว่าเจ้าน่ะก็เป็นเหมือนกับพระบิดาของเจ้านั่นแหละกล่าวอีกในหนึ่งก็คือ ก็คือแบบรัชทายาทนั้นจริงๆแล้วเป็นแบบคนที่เหมือนกับจักรพรรดิชิ่งอ่ะโอ้เนี่ยก็ณจุดนี้ก็หมายถึงว่ามีความโหดนั่นเอง ความโหดเหี้ยมของรัชทายาทนั้นนะคะ โหดเหี้ยมได้ยิ่งกว่าองค์ชายที่2ก็คือหลี่เฉิงเจ๋อเสียอีกนะคะ ส่วนองค์ชายองค์ที่2นั้นมีความโหดร้ายแต่เพียงภายนอกเท่านั้น เขาไม่เคยซ่อนมันเอาไว้ค่ะ แต่ว่านะคะลูกชายของนางเองอ่ะคือลูกชายของฮองเฮาก็คือรัชทายาทเนี่ยเสแสร้งเก่งเกินไปนะคะแล้วก็ซ่อนความโหดเหี้ยมไว้ภายในได้อย่างลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ อย่างตอนฟ้านเสียนนั้นแกล้งตายแล้วก็กลับเข้ามาในเมืองหลวง เพื่อที่จะมาตามหารัชทายาทนะคะ รัชทายาทก็บอกกับฟ้านเสียนไปว่าเขานั้นน่ะได้จัดการแบบกับทหารยามที่เคยได้พบกับฟ้านเสียนไว้แล้วล่ะ แต่แล้วเขาก็หันกลับมาแล้วก็แบบว่ามาฆ่าพวกคนเหล่านั้นทั้งหมดเลยนะคะ แต่คำพูดที่เขาบอกฟ้านเสียนก็คือว่าเขาแค่ขังไว้เท่านั้นเองกักบริเวณขังเอาไว้ แต่จริงๆแล้วเขาสั่งคนให้ฆ่าทหารพวกนั้นหมดเลยที่เคยเจอฟ้านเสียนมาก่อนนะคะ ก็เห็นถึงความโหดเหี้ยมแล้ว นอกจากนี้นะคะ ก็อย่างองค์ชายคนที่2เนี่ยสังหารฉือเจียเจิ้นค่ะ แล้วก็รัชทายาทนี่ก็แบบโอ้โหกระพือใหญ่เลยนะคะ ซึ่งกระพือจุดนี้ก็คือต้องการจะให้ประชาชนนั้นได้รู้ถึงความโหดร้ายนะคะขององค์ชายรองนั่นเองก็เป็นแผนของรัชทายาทอีกเช่นกันนะคะบางทีแล้วนะคะ บางท่านที่แบบดูแค่ละครอย่างเดียวเนี่ยอาจจะสงสัยก็ได้ว่าค่ะ ว่าผู้คนในเมืองซูเจียนั้นจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ฆ่านะคะ อาจจะไม่ได้โดนฆ่าโดยองค์ชายรองด้วยซ้ำไป แต่ว่าเป็นคำสั่งที่ต้องฆ่าจากรัชทายาทนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้ไปกระพือข่าวนะคะ ให้มันดังมากยิ่งขึ้นจะได้ไปเข้าหูของฟ้านเสียนจะได้ฟ้านเสียนจะได้เชื่อสุดๆเลยว่าองค์ชายรองนั้น ต้องโดนโค่นลงนะคะ ลองนึกถึงพฤติกรรมของจักรพรรดิชิงค่ะเปรียบเทียบกันนะคะ ในตอนนั้นก็ยกย่องเย่ชิงเหมยมากๆนะคะ ก็แล้วในที่สุดแล้วก็โหดนะคะ ก็ฆ่าเย่ชิงเหมยเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ด้วยน้ำมือของจักรพรรดิชิงเอง แต่ว่าก็มีส่วนแบบอำนวยความสะดวกสุดๆอยู่แล้วนะคะ อาจกล่าวได้ว่าทั้งพ่อและก็ลูกก็มีความโหดเหี้ยมไม่แพ้กันเลยค่ะ แล้วก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีการปลอมตัวของรัชทายาทอีกด้วยค่ะ คือการเสแสร้งนะคะ การปลอมตัวที่หวานหมายถึงคือการเสแสร้ง รัชทายาทเนี่ยแสร้งทำเป็นโง่ตอนอยู่ต่อหน้าพ่อนะคะ อยู่ต่อหน้าจักรพรรดิชิง ซึ่งก็ทำให้จักรพรรดิชิงนั้นพอใจมากๆค่ะ โอ้โห แต่รู้ไหมว่าลูกเสแสร้งก็รู้ แต่ก็พอใจที่ลูกเสแสร้งแกล้งโง่แล้วก็ยอมต่อหน้าเขานะคะ ซึ่งก็จริงๆแล้วก็ไม่มีนะคะจักรพรรดิคนไหนในโลกนี้ที่แบบไม่อยากจะให้รัชทายาทที่ยังไม่ขึ้นครองราชย์นั้นมีความฉลาดนะคะ แล้วก็มีอำนาจ มากกว่าตัวของจักรพรรดิเองที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่นะคะซึ่งจักรพรรดิชิ่งเองก็เป็นคนในประเภทนั้นแหละค่ะจักรพรรดิชิ่งนะคะพอใจกับรัชทายาทแล้วก็เขานั้นได้พบว่ารัชทายาทมีความคล้ายคลึงกับตัวเองมากแล้วก็รัชทายาทนั้นเสแสร้งได้ดีค่ะซึ่งก็ทำให้จักรพรรดิชิ่งรู้สึกว่าเขานั้นยังสามารถจะได้แบบการควบคุมอ่ะคือสามารถจะควบคุมได้เนาะลูกชายคนนี้แล้วก็ได้รับการขัดเกลาแล้วก็ฝึกฝนได้จากเขาอีกด้วยนะคะเอาละทีนี้บทบาทของฟานเสียนของพวกเราบ้างนะคะฟานเสียนของพวกเรานั้นตอนนี้ก็มาเปิดเผยแล้วก็เผชิญหน้านะคะเป็นศัตรูเปิดหน้าเลยกับองค์ชายรองนั่นแหละแต่จริงแล้วนะคะจักรพรรดิชิ่งกลับไม่ได้มีความสุขในใจเขาหรอกจักรพรรดิชิ่งนะคะต้องการให้ฟานเสียนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมนะคะแล้วก็ฝึกทั้งองค์ชายรองแล้วก็รัชทายาทเลยแต่จริงแล้วนะคะด้วยหัวใจของความเป็นจักรพรรดิชิ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการจะฆ่าลูกชายตัวเองสักคนเลยนะคะเขาไม่ได้มีความคิดที่จะฆ่าใครอะค่ะแต่ว่าอย่างองค์ชายคนที่สองเนี่ยจริงๆแล้วเราจะเห็นได้ว่าจักรพรรดิชิ่งนะคะเพิกเฉยต่อการคำร้องเรียนหรือแม้กระทั่งบอกไปว่าเอ้ยไม่หรอกไม่เห็นชัดเจนไม่มีหลักฐานอะไรเงี้ยเราได้เห็นหลายฉากที่จักรพรรดิชิ่งก็ทำแบบนี้นะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะด้วยความที่สถานการณ์ปัจจุบันค่ะในราชสำนักนั้นยังไงยังไงก็ต้องสร้างความสมดุลนะคะแล้วตอนนี้มันมีศึกที่เปิดขึ้นระหว่างรัชทายาทองค์ชายรองแล้วก็ทางด้านของนายกรัฐมนตรีหลินลั่วฝูรวมทั้งท่านนายพลผู้เฒ่าฉินเย่แล้วก็เฉินผิงผิงด้วยค่ะต่างก็แบบมาเป็นตัวคานอำนาจกันอยู่นะคะซึ่งตอนนี้ก็คือเนี่ยจักรพรรดิชิ่งโอ้โหเล่นหมากแบบใหญ่มากนะคะนั่งอยู่ข้างบนเนี่ยแหละค่ะและแต่ละคนก็มีอำนาจเป็นของตัวของแต่ละคนเองดังนั้นพวกเขาก็เลยสามารถบรรลุนะคะเรื่องราวของความสามัคคีที่ทำให้บัลลังก์นี้มั่นคงได้ค่ะทีนี้นะคะแต่ถ้าหากว่าองค์ชายองค์รองเนี่ยหลี่เฉิงเจ๋อถูกสอบสวนขึ้นมาเนี่ยอำนาจของเขานั้นจะถูกแบ่งแยกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะที่รัชทายาทนั้นจะมากลืนกินพลังอันยิ่งใหญ่ซึ่งทางองค์ชายหลี่เฉิงเจ๋อนะคะองค์ชายรองได้รวบรวมเอาไว้แล้วเนี่ยถ้าเกิดหลี่เฉิงเจ๋อล้มลงไอ้พวกนั้นทั้งหมดอำนาจมันก็จะต้องมาตกเป็นของรัชทายาทนะคะซึ่งณจุดนี้จักรพรรดิชิ่งก็จะไม่ชอบใจแน่นอนค่ะ <laughs> แล้วก็ทางด้านของเฉินผิงผิงเองนะคะแล้วก็ทางด้านของท่านหลินเองอ่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็จะได้คนจากบางส่วนนะคะจากกลุ่มขององค์ชายรองซึ่งหลังจากที่องค์ชายรองนั้นเกิดถูกกำจัดขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องถูกแบ่งนะคะถูกแบ่งแยกออกไปเพราะฉะนั้นกลุ่มของท่านหลินเองแล้วก็ท่านเฉิงผิงผิงเองก็จะโตมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้จักรพรรดิชิ่งนั้นนะคะไม่ต้องการจะเห็นสิ่งนี้ค่ะเพื่อนๆที่สำคัญกว่านั้นนะคะองค์ชายรองแล้วก็รัชทายาทต่างก็เป็นบุตรชายทางสายเลือดของเขานะคะก็ถือได้ว่าเขาก็อย่างที่หวานบอกไปคือเขาก็ยังมีความรักแต่เขาไม่เคยรักใครมากกว่าตัวเอง <laughs> ก็เป็นทั้งตระกูลเลยเนาะตระกูลนี้นะคะทีนี้จากการที่นะคะจักรพรรดิชิ่งมีฉากนี้ไงที่เขาแบบว่ามีการ ทุบนะคะ <laughs> แล้วก็มีการแบบอบรมรัชทายาทแล้วก็มีความแสดงความไม่พอใจต่อเฉินผิงผิงอะไรแบบนี้ค่ะ คือจักรพรรดิชิ่งเองไม่ชอบนะคะ ที่จะให้คนอื่นนั้นมาทำร้ายลูกชายของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนใดก็ตาม เพราะฉะนั้นในฉากที่ท่านจักรพรรดิชิ่งเข็นรถให้กับท่านเฉินผิงผิงแล้วทะเลาะกันนั่นแหละค่ะ ก็คือท่านก็ไม่พอใจนะคะ ที่คนที่เฉินผิงผิงสนับสนุนในตอนนี้อะค่ะกำลังแบบเล่นงานนะคะ องค์ชายรองอย่างสุดฤทธิ์เลยนั่นก็คือฟ้านเสียนนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็เฉินผิงผิงนั้นเลือกข้างอยู่แล้วนะยังไงก็ข้างฟ้านเสียน เพราะว่าก็มีความรักแล้วก็สนิทสนมกับเย่ชิงเหมยมากๆเลยนะคะ ถึงแม้กระทั่งในช่วงใกล้จบเองก็ตามค่ะเฉินผิงผิงก็เข้าไปนะคะ จะฆ่าจักรพรรดิชิ่งล้างแค้นเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะจักรพรรดิชิ่งนั้นนะคะ ปกติแล้วเขาเป็นคนที่ดูแคลนฮองเฮานะ แล้วก็เขาก็เป็นผู้ที่สนับสนุนองค์ชายองค์ที่2ด้วย แล้วก็สนับสนุนฟ้านเสียนด้วย แต่ทั้งหมดที่ทำนี้นะคะ เพื่อประโยชน์ของรัชทายาทเท่านั้นเองค่ะ ก็นิสัยที่แท้จริงของรัชทายาทก็กำลังจะถูกเปิดเผยออกมานะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเขานั้นจะยังสามารถดำรงตำแหน่งของเขาได้หรือไม่พวกเรารู้คำตอบได้ดี เพราะว่าเขาจะโชว์เหนือกว่าพ่อนะคะเขาจะล้มพ่อลงให้ได้ <laughs> และแล้วมันก็เลยถึงจุดจบของเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวไว้จุดนั้นเราค่อยไปถึงกันละกัน เอาเป็นว่าสิ่งที่เราเห็นในซีซั่นที่2นะคะ ในเรื่องของจิตใจความคิดของจักรพรรดิชิงเนี่ยชัดเจนมากๆเลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ